าวรักแดนฟังข้าฟังดาวพอสะพังส่งเสียงดังดาวรักแดน
อ๋อคือ
ยามเมื่อวัดมีงานหาความสำราญอยู่ในงานบุญ
มันติด เออ อ๋อ แต่
เชิญสิคะคุณคุณหาคู่ร่วมบุญอยู่ในไทยแลนด์พอได้แล้วทิ้งลูกอีลิงถีบหน้าดำเหมือนครีบตูดควาย
เออ ดีแล้วที่พ่อไม่เล่น
เสียงเลย เสียงไม่ได้ สวัสดีค่ะวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอะไรดีฮะ
นายจี๊ด Channel พี่
นายนะ
นายจี๊ด Channel
นายจี๊ด Channel นายจี๊ด Channel อุ้ยใครอ่ะใครใครคะใครคะ
นายจี๊ด เออ สี
สีอะไรคะ
สีสุวรรณ
สีสุวรรณจันทรา
ไม่ใช่สีนั้น สีภรรยา
สีภรรยา
วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่วงย้อนรอยตลกคาเฟ่
ย้อนรอยตลกคาเฟ่
ใช่กว่าจะเป็นตลกคาเฟ่ต้อนรับพี่ธงธงใช่พี่ไหมธงธง
อ้าวชื่อของผมก็ต้องเรียกคุณ
พี่ธงธงมกจ๊กนะสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ธงธงเดี๋ยวทำไมพี่ถึงต้องชื่อธงธงเพราะอะไร
เกิดเวลากระทง
ไม่เกี่ยว
ไอ้เกิดเวลากระทงคิดว่ากูจะชื่ออะไร
ลูกผมเกิดตรุษจีนผมยังไม่ได้ตั้งชื่อตรุษจีนเลย
แล้วแล้วตั้งชื่อว่า
เดือนสิบสอง เอาพี่
เดือนสิบสองว่าเดือนสิบสองไม่โอเค ฟังเหมือนหมาติดเต้นสิบสอง ค่ะ
ไม่ชื่อวันเพ็ญนะ
ถ้าเป็นผู้หญิงแม่จะให้ชื่อบันเพ็ญอืม
จริงๆพี่ชื่อนี่ได้นะเต็มดวง
เป็นตรงแม่
เอ้าพี่เคยผู้หญิงถูกว่ามันมันเป็นวันลอยกระทงอะพระจันทร์จะเต็มดวง
เหรอ
พี่ที่เต็มดวงเลยนะ
มึงเก็บไว้ทั้งที่ดู ดูไม่เต็ม
เต็มดวง พื้นเพพี่เป็นคนจังหวัดอะไร
เฮ้ยถามถึงพื้นเพไม่เคยมีรายการไหนถามถึงพื้นเพเป็นคนจังหวัดไหนก็ว่ามาพื้นเพ โบราณ
พื้นเพพื้นเพ
สรรหาธรรมชาติ พื้นเพเป็นคนโคราช เออกูไอ้ไหนฉันเอามาก
พื้นเพเป็นคนโคราช
เป็นโคราช
โดยกำเนิดเลยพี่พี่ไม่ต้องพูดภาษาโคราชได้ดิ
ได้อยู่จ้ะฉันเป็นสาวโคราชอำเภอจักราเสียงดีไหม ไม่น่าร้อง
พี่ร้องทำไมเนี่ย
ร้องทำไม
เออเป็นอยู่ในเมืองเลยปะในเมืองโคราชเลยปะ
อยู่ในเมืองโคราช
เฮ้ยเขาชอบพูดอะไรโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันมันคืออะไรพี่ความหมาย
อ้าวภาษาว่าคุณบ้านบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันดอกจ้ะมีอะไรก็ว่ากันมา
ช่วยเหลือกันได้
ช่วยเหลือกันได้จ้ะนี่มานี่กูได้ค่าตัวนะ
ไอ้
<laughs> มาช่วย
ถูกต้อง
มึงก็น่าจะช่วยกูบ้าง
เดี๋ยวคนโคราช
นี่
ช่วยกันได้
ทำไมไม่ช่วยมาให้ตรงเวลากว่านี้นัดกูสามโมงครึ่งสี่โมงครึ่งเนี่ยยังเลยนะไอ้นายเดี๋ยวก่อนนะจ้ะเป็นคนโคราชคือในเมือง
น้ำตาไหล พื้นเพอยู่ที่นั่นเลย
อยู่ที่นั่นเลยคือตอนคือ ไม่กล้าเล่าชีวิตเอาตาย
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้อง
คือตอนเด็กๆตอนที่อยู่โคราช
อ่า
ก็พ่อแม่เป็นลิเก
เอ้ยเราเป็นลิเกมาก่อนเหรอ
พี่เป็นลิเกมาก่อนแต่เป็นคนไม่ชอบเล่นลิเกไง
เป็น เป็นลิเกโคราชเลยเหรอ
เป็นลิเกโคราช
ชื่อคณะอะไร
ดาวรักแดนดาวรักแดนฟังข้าฟังดาวพอสะพังส่งเสียงดังดาวรักแด
อ๋อคือ
น ยามเมื่อวัดมีงาน
ตี
หาความสำราญอยู่ในงานบุญ
เออ อ๋อ แต่เออ
เชิญสิค่ะคุณคุณหาคู่ร่วมบุญอยู่ในไทยแลนด์
อันนี้เพลงคณะเลย
ประจำคณะ
เจนนุ่นโบก็มาจากนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะเจนนุ่นโบอ่ะเจนค่ะโบค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบเนี่ย
เออมาไง
พี่แล้วพี่เล่นทำไมไม่เล่นลิเกเพราะอะไร
เพราะว่าถ้าเราเล่นลิเกเราต้องเล่นเป็นพระเอก
อันนี้แบบถ้าเป็นผู้ชายนะพี่เป็นคนหล่อนะ
หล่อ พอตั้งชื่อว่าลิเกคณะเทพบุตร
คนหล่อชื่ออะไรนะ
เทพบุตรสุดหล่อ พอตั้งมาได้ตั้งจนกูไม่กล้าเลย เชิญค่ะเชิญค่ะ สนับสนุนโดยนะครับวันนี้เบอร์เกอร์คิง
เรามาใช้พื้นที่เบอร์คิงถ่ายคลิปวันนี้
คือเป็นกองโจรอ่ะไม่ได้จ่ายค่าสถานที่ใดๆ
ไม่มี ที่ไหนไปไม่เคยจ่ายตังค์พูดพลาดแล้วก็ถ่ายเลย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะดูมันร้อน
ยัง ลองกินนี่ลองกินนี่
ๆอืมเบอร์เกอร์คิงอร่อยของเขาดีชอบอร่อยเนื้อเวลาชอบเยอะชอบกินเบอร์เกอร์คิง
อร่อยนะของเขาดี อันนี้ซื้อ คือตังค์ไม่ได้ให้ก็เอาเนี้ยมาให้พี่
เนี่ย กูต้องกินหมดนี่เลย
นี่โปน้ำสองแก้วเลยเป็นเทพบุตรสุดหล่อ
คือเราเป็นตุ๊ดเนาะเวลา
พ่อตอนนั้นพ่อรู้ป่ะ
เขารู้สิพ่อเตะตั้งแต่หลืบนี้จะหลืบนี้
แต่ทำไมออกว่ารับไม่ได้
รับไม่ได้ลูกเป็นตุ๊ดพอรับไม่ได้ก่อนพ่อจะทำใจยอมรับได้หน่อย
เอ้า เออ
ตายก่อน
หมายถึงว่าพ่อเสียชีวิตก่อน
เสียชีวิตก่อนยังไม่เห็นเลยว่าลูกเป็นตลก มีชื่อเสียง
ไม่รู้กัน
เอาความเป็นตุ๊ดมาสร้างให้มีชื่อเสียงพ่อไม่เห็นนะ พูดไปน้ำตาจะไหล
คือเสียดายพี่ก็เสียดายอยู่
ใช่
แต่ก็ไม่เล่น
ไม่เล่นเพราะพอเขาใช้เล่นเป็นพี่เอกเราไม่อยากเป็นพระเอกเราอยากเป็นนางเอกแม่เข้าใจเราแม่เลยให้เราซ้อมร้องก่อนนางเอกตลอดเวลา
แล้วสุดท้ายทำไง จำก่อนได้ไหม
ไอ้ผัวระยำมันทำกับเราได้ที่ในเราชิบหายลงหน้าแดงหน้าดำแล้วมันทำเราได้เฟอดินไม่อายอัดอั้นพอได้แล้วทิ้งลูกอีลิงถีบหน้าดำเหมือนครีบตูดควาย
ดีแล้วที่พ่อไม่เล่น
เสียงไหม เสียงไม่ได้เคยเล่นนี้เป็นพระเอกลิเกทุ่งเนออกไป
เออเคยเล่นแต่เคยเล่นจริง
ใช่กูเคยเอาทุ่งเนออกไปแล้วกูไม่รู้ตอนนั้นว่าตามแล้วไม่ต้องขึ้นเตียงเลยกูเราอยู่ครึ่งชั่วโมง
ๆวนอยู่นั่นแหละ ไอ้เว้ยลำวนอยู่นั่นแหละ แต่ก็สุดท้ายก็แค่ได้ต้องใช้คำว่าแค่ลองเล่นนะไม่ได้เล่นจริงๆจังๆอ่ะ
ก็เล่นเป็นอาชีพอยู่
อยู่พักหนึ่ง
เป็นตลก
เอาแล้วเป็นเป็นตลกเลยไม่ได้
นี่ไปเล่นเป็นตลกเขาไม่ยอมเล่นเป็นพระเอกถ้าจะให้ผู้ชายไม่เล่นไม่เล่นเป็นพระเอกเพราะถ้าเล่นเป็นพระเอกต้องมีเมียเป็นนางเอก
ถูกต้อง
ฉันไม่อยากมีเมียก็ไม่เอาการแสดงก็ไม่เอา
ถ้าเป็นผู้หญิงฉันรับไม่ได้
ไม่เป็นผู้หญิงฉันรับไม่ได้
ก็เลยไม่ได้เป็นตลก
เล่นเป็นตลก
เป็นตัวโจ๊กผู้หญิงโจ๊กผู้ชาย
ตัวผู้ชายมีหลุดบ้างไม่หลุดบ้างอะไรอย่างงี้นะอืม
แต่คนจะขำ
พอคนจะขำ
ถ้าถ้าถ้าคนเห็นอย่างเงี้ยจะขำ
ขำ
ก็คือเดี๋ยวเป็นผู้ชายเดี๋ยวเป็นผู้หญิงเดี๋ยวพอเจอผู้ชายก็ชอบอะไรเงี้ย
เออเออ
อะไรเงี้ย
นั่นดิ
ได้รางวัลเยอะพี่ช่วงนั้น
ได้เยอะแต่ก่อนนี่คือพี่สาวเป็นนางเอกลิเก
ครับ
แล้วคราวนี้ก็ได้พี่เขยไปคู่พี่สาวกับพี่เขยเนี่ยคือเสียงไม่ดีนะ
อ่า
แต่รูปร่างหน้าตาดี
ครับ
แต่คนก็ไม่ค่อยหาเนี่ยเล่นตลกแล้วบอกถ้าจะเอาเราไปเล่นก็เอาพี่เราไปด้วยเอาพี่เขย
เหมือนหางานรวบไปเลย
เออร่วมเลยรวบตึง
เหมือนบังคับหาไปเลย
ใช่
ก็เลยทีนี้ก็มีงานสามคนตลอด
มีมีงานสองคนตลอด
กี่ปีกับการเล่นลิเกวะพี่จำได้ไหม
ก็ประมาณสักสองสามปี
จุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนก็คือจริงๆแล้วกลับไปกลับมามาเรียนบ้างมันมานี่บ้างนะ
อ่า
คือจุดเปลี่ยนก็คือมีเพื่อนอ่ะส่งชื่อมาประกวดตลกที่เส้นอวอร์ด
ที่เส้นอวอร์ด
ของ เจ เอส แอล
อ่าก็คือเป็นของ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 เดียวกัน
ซึ่งเป็นรายการของเจ เอส แอล ซึ่งคุณจตุรงค์เป็นเป็นกรรมการ
อ๋อ
และเห็นเอาไปเล่นตลกด้วย
ตอนประกวดพี่จำพอจำได้พี่ว่าวันนั้นไปมันไปทำอะไรพี่กับการรายการที่เส้นอวอร์ด
เขาเขาถามตอนนี้คนไปสมัครคนไปสองพันกว่าคนแล้วให้เราไปอยู่แล้วก็ ก็มาทำอะไรเนี่ย อะไรนะมึงฟังติดขอบจอไปไหม
แล้วพี่ขำงี้ตลอดนะเขาจะไม่พูดละเขานั่งขำพี่ขำนี่ขำก็แย่แล้วให้เขาสอนมุกใหม่พี่ด้วย
จริงเหรอ อะไรนะ
เขาสอนมุกใหม่พี่เขามีมุกใหม่มาเสนอมุกระยองฮินี่คือฮามากนะ
อะไรพูดที่ระยองนี้
หนูเป็นคนที่ไหนคะ
คือเป็นคนไหนคะลูก
อ่า
ระยองฮิคนระยองฮิ
เออ มาต่อ
นี่กูกูคำตอนไหน
อย่าเพิ่งมันเพิ่งปูมาเลยไอ้อย่างผมนี่เรียกผมเลยนะ
อ๋อบัว
ผมฮิ
ไหนเห็นไหมเริ่มมาคิดว่า
คิดว่า
คิ้วฮิ
ตา
ตาฮิ
จมูก
จมูกฮิ
แล้วแม่
หน้าฮิ
มึงมีคนหน้าอย่างนี้
ที่เขาไม่สนใจนะ เขาคิดว่าเขาก็เล่นมุกปกตินะ
เหรอ
ใช่อย่างลิ้นเนี่ยแหละ
ลิ้นฮิ
เอาไว้ทำอะไร
รับรสฮิ
ที่รับรถอีกแล้วพอหลังจากที่พี่ไปประกวด
รับรถหมายถึงว่าเวลารถจะเข้ามาก็ไปรีบรับรถ
ไม่ใช่เด็กโบกรถ คนละรับรถกัน
อ่ะถามว่า
พี่ไปเล่นอะไร
พี่เป็นไรอ่ะ
ไม่ใช่พี่ไปเล่นอะไรในที่เส้นน่ะ
พี่เท่งก็ไปประกวดตลกไงเขาถามอะไรมาให้เอาเอาเอามีเรื่องเล่าอะไรเขาพูดให้มันเป็นตลกแล้วมันอื่นว่าเฮ้ยเราเป็นตลกลิเกมาก่อน
อ้าวเรามีพื้น
เรามีพื้นฐาน
อ้าว
ตอนที่เข้าไปจากสองพันคนอ่ะมาคัดแล้วเหลือสิบสองคน
เยอะนะ
สองพันคน
เก่งมาก
ก็เลยแค่สิบสองคนเข้ารอบ
เขาไม่รู้ว่าพี่คือเทพบุตรสุดหล่อ
ผมดู
เราคือพระเอกลิเกดังแห่งโคราช
เขาคือเพื่อนลิเกดังใช่
แต่เขาก็รับเข้าไป
เขารับเข้าไปวันแรกที่พี่ลงเข้ามาเห็นแววเราแล้วรับเราเล่นตลกพี่ลงถามคำถามแรกพี่ลงเล่าให้ฟังไหม
ยังไม่เล่า
เป็นกระเทยไปเนี่ย
ถามงี้เลย
อืมเราเขาว่าเป็นผู้ชายอะครับกลัวเขาไม่รับเล่นตลก
อ๋อพี่ลงเอาเอาไปเล่นคาเฟ่เลยเหรอ
อันนี้เขาเพิ่งขำกูนะ
เขาจะเขาจะดีเลย์ประมาณห้าหกวิเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วคำว่าท่านนึกขึ้นได้เขาจะขำเลย
นั่งมาตั้งนาน
แต่จะช้าหน่อย
อืม ช้าหน่อย
อาจจะขำเจ้าบุตรสุดหล่อเมื่อกี้ก็ได้แต่มันนานมาแล้ว
นั่นแหละสิแล้วไงต่อ
ก็แสดงว่าหลังจากการประกวด
ใช่
ติดสิบสองคนพี่ลงดึงไปเลยเหรอ
ดึงไปเลยแค่ติดตอนนั้นยังไม่ได้ชิงชนะเลิศเลย
ยังไม่ได้ชิง
ยังไม่ชิงพี่ลองดึงไปก่อน
ก่อนจะเล่าไปถึงคาเฟ่แสดงว่าพอเห็นแววปุ๊บพี่พี่ลงชวนไปเล่นพี่ก็ไปเลยที่แรกคือที่ไหน
พระรามเก้าคาเฟ่
ถือว่าเป็นที่ที่คนเยอะนะ
และไม่แล้วเราไม่เคยดูตลกคาเฟ่มาก่อน
เล่นแบบไหน
เล่นแบบไหนก็ไม่รู้
เล่นอะไร
เล่นอะไรก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีขึ้นไป
อ่า
อย่างเราที่เราทราบคือตลกคาเฟ่มันจะมีแบบมุกเกล็ดกับมุกชุด
อ่าใช่
มุกเกล็ดก็คือแต่งตัวกันปกติ
อ่า
แล้วก็ขึ้นไปยืนเรียงกันแล้วก็อยู่ดีเขาเล่นอะไรเขาส่งมากูไม่ขำเลยวันแรกกูไปกูไม่ขำเลยนะ
คนไม่ขำพี่เลย
ไม่ขำเลย
ใจหายไหม
มันก็ไม่ไม่ใจหายเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องใจหายไหมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะกูไม่รู้อ่ะคือมันต้องเตรียมกันและเตรียมอะไรเราก็ไปแค่ไปยืนดูก่อน
อ่า
เออแล้วหลังจากนั้นเราก็พยายามปรับตัวนะ
ซึ่งความเป็นจตุรงค์มกจ๊กเนี่ยคนจะรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้เล่นล็อก
เขาไม่ชอบเล่นล็อกคืออย่ามาล็อก
แล้วไม่อยู่กับร่องกับรอย
ไม่อยู่ก็อย่าไปเล่นล็อกที่ตลกคาเฟ่คณะอื่นเล่นอยู่เขาไม่ชอบ
จะมาหายกับตัวหูก็ตายหายก็ตายไม่เอาเลย
เขาจะยี้เลยนะ
หน้าเวทีเลย
ทุกวันนี้เลยไม่รู้จักมุกล็อกมุกตับมุกเถามุกล็อกเขาคืออะไรไม่รู้เรื่องเลย
เพราะต้องบอกว่าต้นกำเนิดที่มาจากตลกคาเฟ่มันเราเริ่มมาแบบนั้นไงซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดการเล่นล็อกมันคือคุณคุณคือ
ใช่
number one มันไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณไม่ล็อกคุณคือ number one มันก็ยังไม่ใช่
ก็ไม่ใช่
มันบอกไม่ได้มัน
แล้วแต่ทางใครทางมัน
มันไม่มีอะไรถูกอะไรผิด
ไม่มีอะไรถูกเลยผิด
เพราะปลายทางมาที่เดียวกันคือให้คนมีเสียงหัวเราะกลับมา
บันเทิง
แค่นั้นเอง
อืม
แสดงว่าช่วงระหว่างนั้นที่พี่ไม่ได้ตลกกับพี่พี่ลงพี่ก็ยังประกวดอยู่
ปรากฏอยู่
แล้วผลการประกวดสิบสองคน
ได้รองอันดับหนึ่ง
โอ้โห เทพบุตรสุดหล่อคุณทำได้ขนาดนี้เหรอ
ค่ะ
แสดงว่าพี่ก็เหมือนได้ฝนไปแล้วนะ
ได้ฝนไปแล้ว
อยู่กับพี่พี่ลงแล้วซึ่งแสดงว่าตอนนั้น
ใช่ แต่ว่าไม่ขำเลยนะอยู่กับพี่ลงเจ็ดเดือนออก
อยู่แค่เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
ออกเพราะอะไร
คือเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางอืมเรา
เหมือนอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันพื้นที่เป็นพื้นที่ใหม่บวกกับความที่ไม่ไม่มีความเคยชินกับตลก
ไม่เคยเลย
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ที่ของเราแล้ว
ออกเลยจ้ะออกเลย
ต้องไปดีกว่า กลับไปไหนไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อไหม
ไม่จากตอนนั้นกลับไปฉันก็ไปขายหอมกระเทียมอยู่ที่วัดหลวงตาอิน
อ๋อกลับไปนครนายก
ใช่พี่สาวอยู่นครนายกก็เลยไปขายของขายกระเทียมวัดเนี่ยวัดตาอินหนูคือหลวงพ่อให้หวยแม่น
อ๋อ อืม
คนขึ้นเยอะอู้จะขายหอมกระเทียมได้กำไรดี
อ๋อคนก็จะไปขอหวยกันไปอะไรกันเนาะ
ได้อยู่ได้ประมาณสิบเดือน
โอ้โหอยู่นานนะเกือบปี
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเขาให้หวยแม่นเกือบทุกงวดเนี่ยนะแล้วหลังจากนั้นซาซาซาไม่ถูกเลยคนหายหมดพอหายหมดแล้วทำไมเราก็เอ๊ะเราต้องเปิดร้านขายผลไม้ดีกว่า
เราก็ไปขายของงั้น อ่า
ก็โทรมาหาพี่ลงว่าพี่ลงหนูขอยืมเงินเปิดร้านผลไม้แบบเป็นเรื่องเป็นราว
อ่า
สักสามหมื่นซิ
อืม
นี่ตอนนั้นก็เยอะมากพี่ลงถ้าอยากได้เงินต้องมาเล่นตลกฉันก็เลยเข้าวงการตลกครั้งหนึ่งเพราะจะไปยืมเงินเขา
ใจคิดจริงๆคือแค่จะไปเอาตังค์สามหมื่น
ใช่
ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องกลับไปเล่นเป็นจริงเป็นจังเป็นอาชีพ
ใช่
ก็เลยกลับไป
พอกลับมาคราวนี้เขาเล่นมุกชุดวันแรกที่กลับไปอ่ะ คือปกติเขาเล่นมุกเก็บเราไปยืนเป็นผู้ชายคนหนึ่งไม่ขำเลยเขาเล่นมุกชุดได้เป็นนางพยาบาล
อ่า โอ้โห
โอ้โห
ต้องบอกงี้ก่อนนะตลกเนี่ยพอมันเป็นมุกชุดเนี่ยมันจะเข้าทางถ้าคนเป็นลิเก
เขาทาง
เข้าทางเลยมันจะเข้าทางทันทีถ้าเป็นลิเกเนี่ยคือตลกชุดมันก็เหมือนลิเกเรื่องนึงอะ
จริง
แต่อยู่ที่ว่าคุณจะหาอะไรเล่น
แล้วเราก็จะแล้วเล่นไหลลื่นได้ช่วงที่เราเล่นจับทางถูก
นึกสนุกแล้ว
นึกสนุกแล้ว
มันได้เงินด้วยนะ
มันได้เงินด้วยนะ
เออ
ถ้าคือเล่นตลกคาเฟ่ตอนนั้นก็วันหนึ่งก็สองพัน
โหได้เยอะนะ
ได้เยอะมากคือตลกใหม่นะสองพันแล้วคนอื่นเนี่ยได้
กี่ปี หกสิบปีที่แล้วใช่ไหม
โอ้ยผมไม่รู้เรื่องแล้ว
นี่เมื่อกี่ปีพี่บอกผมมาสิ
ก็ต้องมาบาน
สามสิบสี่สิบ
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะ
ก็ย้อนไปประมาณยี่สิบปี
ประมาณยี่สิบปี
อืม
ก็ถือว่าเยอะนะ
นั่นแหละเยอะมากซึ่งถ้าคนที่เล่นตลกก่อนพี่เขาได้คนละห้าหกพันต่อคืน
โอ้โห ตลกคาเฟ่ยุคนั้นเฟื่องฟูจริงนะ
ซึ่ง เฟื่องฟูมากเราได้สองพันคือมาใหม่นะ
เราก็ดีใจแล้วนะ
เราดีใจมากอ่ะเราเก็บเงินส่งให้แม่ของให้ทางบ้าน
คือไม่ได้ใช้ส่วนตัวไม่ได้อะไรไม่ได้เปย์ใครเพราะเราเป็นอย่างนี้เราเปย์เราเปย์เราไปสายเปย์ไหม
เบอร์ คนชอบลือว่าคือพอเป็นกระเทยต้องเปย์ผู้ชายกูไม่เคยเปย์นะมีผู้ชายมาเปย์
แต่พี่ธงไม่เคยมีเรื่องข่าวพวกนี้เลยนะ
ใช่เพราะเป็นคนสวยมาก
การไปยุ่งกับผู้ชายไปหลอกผู้ชายมากระทำชำเรา
ไม่
หลอกผู้ชายขึ้นรถไปต่างจังหวัดเลยไม่มี
เป็นเป็นคนรักมันสงวนตัว
ต้องใช้คำว่าตู่บริสุทธิ์อ่ะ
คือถ้าใครจะเป็นเจ้าของสัมปทานรูตูดเราเนี่ย
อ่า
เนี่ยคือต้องคบกันยาวต้องมามาขอพ่อขอแม่
ใครที่ดูอยู่แล้วมีความชื่นชอบแอบชอบพี่ธงนะครับ
ก็ต้องไปบอกแม่
เราก็ต้องคือพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณจะเป็นเจ้าของสัมปทานรูตูดเขาเนี่ยคุณจะต้องทำวิธียังไง
ให้เข้าตองตอกออกตามประตู
อ่านะครับ
เป็นประตูหลัง
ถ้า เขาหน้าบ้านไม่ได้
อะไรปิด วิมีผู้ชายแอบมองเรา
เมียผมชอบสัมปทานรูตูดแต่ไม่ขำแต่ไม่ขำ
อุ้ย ไม่ทำหน้าเมียมึงเศร้านะกูบอก กูไม่ได้หันมาทางนี้อามถามแล้วกูหันหน้ามองเมียมึง คุยอะไรบ้างจี๊ดจี๊ดจะมานั่งสวยมานั่งเปิดนมโชว์ไม่ได้นะ พี่อาเปิดนมโชว์ไม่ใช่นะเรียกเรตติ้ง
แต่เมียผมจริงๆเมียผมเป็นคนชอบแต่งตัวเซ็กซี่แต่ว่า
มึงรักเขาไหมเนี่ย
ตายแทนได้
อย่าอยู่เลยไอ้สัตว์
ตายได้เด็กเหี้ย อยู่กับพี่ธงอันสุดก็ก็กลับมาพูดง่ายก็กลับมา
ก็ก็มาอยู่กับพี่โดงแล้วก็ดังเลยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่พี่เป็ดเชิญยิ้มชวนไปเล่นก่อนบ่ายคลายเครียด
เอาแล้วนี่คือจุดเปลี่ยนละ
เข้ามาอยู่กับพี่เป็ดเดือน
คุณดรธัญญาภูวิจิตรก็คือคุณเป็ดเชิญยิ้มนี่แหละชื่อเขา
แล้วอยู่กับพี่เป็ดเดือนมกราคมหลังจากนั้นเจ็ดเดือนดังเลย เดี๋ยววิกเกลิงกำจัดจุดอ่อน
โอ้ คือตอนนั้นมันมีรายการหนึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยดูตั้งแต่ยุคผมน่าจะรู้ในยุคพวกเราเนี่ย The Weakest Link
Weakest Link
กำจัดจุดอ่อนถามคำถาม
ใช่
และพิธีกรรายการเนี้ยมันเป็นแบบว่า พูดจาแบบเสียดสีเสียดแทงซึ่งยุคนั้นมันมันหายาก
น่าดุ น่าดุแล้วเป็นคนจริงจังซีเรียสไม่เอาตลก
ใช่ คุณพูดอะไรอ่ะ
คุณพูดอะไรคะ
คุณใช้สมองมึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแนวนี้
ใช่คือด่าคนออกสื่อออกทีวีครั้งแรก
ต้องบอกว่ายุคนั้นเป็นเป็นเขาคนแรกนะที่ด่าแขกรับเชิญ
ที่ ดรอ้อกิติกาคงสมพงษ์ตัวเมนตัวหลักแล้วก็ดังมากแล้วไปเลียนแบบเขา
อืม พี่เป็นคนเล่นเลียนแบบเขาอันนี้คือเปี้ยงเลย
ใช่ เปี้ยงเลย
คนรู้จักเลยนี่คือธงธงมกจ๊ก
ออกทีวีได้เจ็ดเดือนดังมากตอนที่ยังยังงงว่าตัวเองดังแต่กางเกงตูดขาดไปเดินห้าง แล้วมีสาวๆเดินผ่านแล้วเขาบอกว่านี่เนี่ยเธอธงธงมกจ๊กเนี่ยคนนี้คนนี้ธงธงที่เป็นตลกเดอะวิกฤตผมไม่ใช่ธงธงไม่แต่งตัวสกปรกแบบเนี้ยเพื่อนบอกกูได้ยินเต็มสองหูเลยอ๋อกูดังแล้วกูต้องแต่งตัวดีอย่างเงี้ย
ก็เลยเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่เลยทีนี้
เป็นการแต่งตัวใหม่จากตูดขาดก็เราก็ไม่ไม่ใส่ตูดขาดขาดตรงเป้าแทน
จากข้างหลังเปลี่ยนไปข้างหน้า
แล้ว ไม่ใช่ก็เลยแต่งตัวดีขึ้น
นี่ไงผมเชื่อนะการที่พี่พูดอะไรแบบเนี้ย
เมียมึงก็เชื่อคนง่าย
เชื่อ
ไม่ได้ไม่มันเป็นเมียมึงหรอก คนสติดีที่จะมาเป็นเมียมึงไอ้นายแซ่บไหม
คืออะไรอ่ะ
แซ่บไหมกูถามแซ่บไหม
ก็ดีนิสัยดี
มันแซ่บไหม
ก็ดีก็หนูบอกว่าดีเขานี่เป็นคนดี
มันแค่ดีเองเหรอมันไม่แซ่บแต่มันเร้าใจเราไหม
เขาก็เป็นคนเรื่อยๆน่ารักของเขาทุกวันปกติอยู่แล้วอ่ะ
ตอบใส่ขึ้นไป ใจมึงหมาไม่แดกกูฟังแล้วนะ
ไม่ใช่
กูสรุปว่า
เขาไม่เข้าใจสิ่งที่พี่ถามถ้าถามว่าแซ่บไหมเนี่ยถ้าเป็นกับพี่ถ้าเกิดพี่บอกว่าก็คือแซ่บอะแบบซีซ่าอะไรเงี้ยเขาเขาอาจจะรู้ก็ได้
มันซีซ่าไหม
ก็กินเผ็ดอะก็ซีดหมดแหละ
ก็กินเผ็ดอะก็ซีดหมดแหละ
มึงสองคนผมเมียไปเล่นกันข้างนอก
จริง
สองคนผมเมียออกไปเล่นข้างนอก
คือลุคเขาอะน่าจะดูรู้เรื่องทั้งหมดกับน่าจะเป็นคนกล้าโลกอะพี่
น่าจะเป็นการโลก
แต่ ไม่ไม่ได้เรื่อง
ว่าแม่เมียเราเป็นคนบริสุทธิ์โลกสวย
ใช่
อวยยศเมียเก่ง
หนูไม่มียศ
ไม่มียศเขาไม่มียศ
ไม่รู้ไม่สักเป็นคนซื่อๆ
แต่พี่รู้ตัวไหมว่าในยุคนั้นเนี่ยพี่เป็นต้องบอกว่าเป็นตัวเด่นหนึ่งในคนเด่นรองจากอาลงนะถ้าผมเป็นคนดูนะพี่เป็นตัวเด่นรองจากอาจตุรงค์ คือ
ต้องดีเหอะ
ถ้าไปดูพี่คนโตสิเด็กยังไม่ต้องสิเพราะพี่มาที่หลังพี่ถูกไหม
ใช่
ถ้าคนไปดูเนี่ยคนรอดูพี่นะ
ใช่
และเพลงแปลงพี่ทำมาเยอะมากพี่จำได้ไหม
เยอะมากจำไม่ได้สักเพลงคือพี่ทำไว้ห้าห้าสิบเพลงประมาณนะแล้วเขียนไว้
แต่งเพลง
แล้วน้ำท่วมอ่ะมันเอาไปหมดเลยเอกสารในนั้นอ่ะ
ไม่เหลือเลย
คือ พอน้ำท่วมแล้วเขาเลยมันเป็นมอดเป็นอะไรอ่ะเกลี้ยงหมดเลย
เดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นเพลงแปลงของพี่
ลืมไป จำตัวเองไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวผมตัดให้ให้คนดูดูเดี๋ยวคนดูน่าจะเห็นแล้วจะน่าจะนึกออกว่านี่คือพี่ธง
เยอะมาก เพลงนัดมีเลียเพลงตองพักคลาไมชนะดอชาชั่วชาชั่วตัวยี่หลาย
อ่า
อู้รู้แต่อะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึงนึกเดือออกเพลงอาภพรก็มี
เยอะมาก อาภพรอ่ะมี
น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันไม่ค่อยสบาย
หัวใจไม่ค่อยสบาย อยากจะเตะกระเท
เตะกระเท ย
ย
ไม่เคยจะเตะสักทีอ่ะมันเป็นอะไร
อะไรสักอย่างเออ
อ่ะเดี๋ยวจะไปตัดลงให้ดูแล้วกัน
ไปตัดดูให้ดูอยากดูด้วย
他说对来，乌鲁维的美，等要是你希望我这当强强强出来。他说对来，
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
乌鲁维的美，等要ปากอปีต้องอิ่มดีกวนดิน ปากเสียก็ต้องอมยา ปากหมาก็ต้องอมตีน โถเอ๋ยมาพูดส่งส่งโถเอ๋ยไอ้พงไอ้พง ปากอี ค่ะเป็นกระเทยใช่เลยไม่ต้องเดา พอจะเอาดิฉันได้ไหม ลองสักทีแล้วคุณจะติดใจ ชอบท่าไหนพอได เลยนะคะถ้าจิงจกตกคืนนะเป็นไงพอติดใจไม่ไหนแปะจ้า
คุณเป็นใครคะเนี่ยเป็นใครคะ
ผม หลานชายคุณไตรภพลิมพัฒน์
แล้วนี่นี่คุณตาเข้ามาทำไม
เขาชอบเออเขาเขาชื่นชอบคุณบุ๋มปนัดดาแบบชอบทำทำงานพิธีกรเขาเลยมาทำตรงนี้
ไหนผมไหน นี่พี่ธงธง
เมียมึงไม่ไหวบางทีก็ไม่ไหว ส่งอะไรไปก็จ่อม แต่มันตลกตัวที่เมียมันจ่อมแหละ
เขาเป็นอย่างนี้
เขาเป็นอย่างนี้
คนดูเขาเนี่ยที่ผมบอกพี่เนี่ยคือเขาดูเขาเป็นแบบนี้เพราะเขาไม่รู้เรื่องตลกจริงๆ
อืม
เขาไม่รู้ไม่รู้มุกพี่
บางบางคนก็รำคาญเขานะ คนดูมาบอกไว้นะ
ยังใครก็ส่งบอกได้
บอกไว้บอกได้ไหม
บอกเขาได้
เออบอกเขาได้
หลังจากเป็นตลกคาเฟ่ชีวิตพี่ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นมันกลับมาพลิกผันอีกทีในวังวงการทีวีรายการอะไรที่ทำให้พี่กลับมามีที่อีกครั้งซิทคอมเรื่องอะไร
ใช้คำเป็นต่อมึงใช้คำว่ารายการ
ซิทคอม
ซิทคอม
ใช้คำเป็นต่อครับ
อันนี้ถือว่าเปลี่ยนเลยไหมเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งไหมคือจากเมื่อว่าดังแปดสิบแล้วทีนี้มันมันไปร้อยห้าสิบเลยนะ
ธรรมดาปกติดังแปดสิบขึ้นมาแปดสิบสอง
มันขึ้นน้อยจังเลย
แค่นั้นคือต้องบอกว่าตอนแรกที่ตอนนั้นค่อนข้างมีชื่อเสียงค่อนข้างนะ
อืม อืม
เวลาเราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะขอพรว่าอะไร
ขอให้ลูกงานเยอะๆขอให้ลูกงานเยอะ
กูขอว่า ขอให้ลูกอย่าดังขอให้ลูกอย่าดังขอให้ลูกงานน้อยงานน้อยอย่างเงี้ย
เพราะมันเยอะมาก
เหนื่อย
กูเหนื่อยตอนนั้นแล้วทุกวันนี้งานน้อยแบบ ชีวิตคนเราแม่งไม่มีความพอพอดีอ่ะ
พอมันเยอะมากเราก็รู้สึกเหนื่อยแต่ไม่รับก็ไม่ได้
มันเหนื่อยมาก ใช่ไง
พอมันเพราะเรารู้ว่าถ้ามันรับแล้วมันได้เงินนะ
ชีวิตมันเหมือนกราฟอย่างเงี้ยลง
มันพุ่งเลย
มันขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาชีวิตพี่เป็นแบบนั้น
เอาถ้าตามเอาตามความรู้สึกคนดูจริงๆพี่ธงไม่ได้เงียบหายไปไหนเลยนะพี่ก็ยังอยู่ในความเป็นพี่ที่เสียงพี่ก็ยังอยู่ในความเป็นพี่อยู่เป็นต่อกี่ปีพี่
เหรอ ติดต่อยี่สิบปีตอนที่เขาติดต่อไปครั้งแรกไม่เล่นด้วยนะพี่บอยต้องมาเกลี้ยกล่อมให้เล่นนะให้หนูเล่นเป็นคนใช้เหรอหนูไม่เล่น คุณยิ่งยิ่งยิ่งในศักดิ์ศรีขนาดนั้นนะ
ยิงเลยยิงเลย เขาเขาไม่รู้ว่าเราคือเที่ยวสุดหล่อมาก่อนไง
ใช่เขาไม่รู้ถ้าเขารู้ไม่กล้าส่งบทคนใช้ให้เราเล่น
เอ้าไง
ฉันบอกถ้าเล่นเป็นคนใช้นะอีกอฟเหรอคนใช้ไม่เล่นค่ะพี่บอยทงทงเธอต้องเล่นบทนี้นะมันไม่ใช่คนใช้มันเป็นเมด
อืม เขาก็เลยไป
เราก็เลยเล่น
ถ้าวันนั้นไม่รับถึงวันนี้เสียดายไหมจริง
ไอ้นี่มันไม่รู้ด้วยนะ มึงรู้ไหม
รู้
ว่า
เมดก็คือแม่บ้านเนี่ย
รู้หรือไม่บ้านรู้แล้วพูดถึงว่าถ้าไม่รับอะรู้ไหมจะเสียดายไหม
เสียดาย
อืม
พอเล่นแล้วมันก็รู้สึก
security พี่รู้จักไหม
security ไง
คือ
คือ security
เดี๋ยวก็ไปแกล้งพี่เขาอะ
ก็เป็นคนพี่รู้ตัวพี่เป็นคนหน้าแกล้งมาผมไม่สงสัยเลยทำไมเวลาดูพี่เล่นตลกกับพี่จตุรงค์ว่าพี่ชอบโดนแกล้งอ่ะเพราะพี่เป็นคนหน้าแกล้ง
แต่ว่าคณะจตุรงค์ไม่ค่อยมีตีหัวกันนะ
อ่าต้องบอกงี้คณะอาลงเนี่ยอ่าถ้าที่ผมศึกษามานะคณะอาลงกับพี่หม่ำเนี่ย มีความคล้ายคลึงกันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ใช่ไม้ตีหัวจะใช้วิธีการพูด ตบมุกไปในตัว
ใช่
จะไม่แล้วจะไม่มีแฮ่เฮ้ไม่มีด้วยก็พูดตอบโต้กันไปอย่างนี้เลย
ธรรมดา
จะไม่ใช่ feel แบบเชิญยิ้ม
อืม
ถูกไหม
ได้
ผมนี่ดูพี่เนี่ยผมสองขวบนะผมไม่วิ่งเล่นอยู่หน้าอัดวิดีโอที่เส้น concert เนี่ยเอาจริงนะ
มึงตอแหลแล้วมึงสองคนมึงห่างกูไม่ถึงห้าปี
พี่ทองเท่าไหร่ปีนี้
เกือบห้าสิบ
ก็ไม่เท่าไหร่
มึงเท่าไหร่มึงเท่าไหร่
ผมสังเกต
ก็ห่างกันไม่เท่าไหร่
อ่ะก็ถูกแล้วล่ะผมไปดูพี่ตอนนั้น
ถ้ากูสี่เจ็ดมึงก็ห่างกูสิบปีไง
ผมไปวิ่งดูพี่แล้วเดี๋ยววิ่งสลิงเนี่ยผมรู้จักได้ไง เออกำจัดจุดอ่อนเนี่ยผมมาดู
แต่คนนี้ยี่สิบสี่
เด็กตากล้อง
แต่กล้อง
เอาเนี่ยวันนี้ให้เลือก
ว่าแต่กล้องสองคนนี้กูจะเอาใคร
ถ้าเอาตังไปกับเด็กสองคนเนี้ยพี่เอาเลือกอะไร
เฮ้ยกูไม่ค่อยขัดสนเรื่องเงินทอง ไอ้พวกนั้นหนาวใจ
ชอบพูดแต่เอาจริงไม่เอานะกูขี้กลัวนะเนี่ยพี่ธงอ่ะ
รู้ได้ไง
รู้ดิพี่เป็นคนขี้กลัวถ้าคนพูดพลาดไปหาพี่เนี่ยพี่เดินหนีเลย
อันนี้ถือว่ามึงรู้จริงมึงไปรู้มาได้ไงเนี่ย
ผมเป็นคนดูดาวโลกเรานะ
กูบอกเลยนะ ถ้ามึงเลิกได้เลิก ไม่มีอนาคตแหละกูว่า ผัวต้องอยู่ศรีธัญญา ฮะ
อยู่กับเพื่อนดีกว่าด้วยสบายใจกว่า
ชอบอยู่คนเดียว
เขาจะเป็นโลกส่วนตัวสูง
ที่ที่บ้านอยู่ใครตอนนี้
คนเดียว
ไม่มีใครอยู่เลย
มึงก็ตายหมดแล้วอยู่ดีก็ตายหมดบ้านงงมากพอแม่ตายหมาตายแมวตายน้าตายตายหมดเลยอ่ะ
พูดจริง
จริง
ไม่เหลือใครเลย
จริง
พี่เลยอยู่คนเดียว
เนี่ยมึงอยู่ใกล้กูอยู่มึงก็ตาย
มีห่างไม่ห่างคืบเลย
อ่ะตายก็เถอะ
ไม่เป็นไรหนูไม่กลัว
ไม่ไม่กลัวไม่ไม่กลัวตาย วงการบันเทิงสร้างชีวิตที่มาเป็นเวลากี่ปีเลยพี่
หกห้าหกหกหกเจ็ดยี่สิบสามปี
ก็ถูกแล้วถ้าเกิดย้อนไปอีกสองปีก็เป็นยี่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 สิบเจ็ดปี
ใช่ ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปียี่สิบเจ็ดปีประมาณนี้ไม่เกิน ผมอายุห้าก็ได้อะหย่อนหย่อนหย่อนให้
ยี่ห้ายี่ห้า
ไม่อยากอยู่นานกลัวคนจะแบบโอ๊ย
เอาเบื่อจะมา
ลุงคนดูท้ออะไรเนี่ย พี่ลุงลุงลุงสองโอ้ยคือกลัวคนเรียกอย่างนี้เรื่องของเรื่องไม่กล้าบอกว่าอยู่นาน
ใช่ เรียกป้าได้ไหม
พี่เคยได้กับเด็กเสิร์ฟพระรามเก้าใช่ไหม
ไม่เคย เป็นคนที่ถ้าเป็นคนในวงการบันเทิงหรือคนที่ในวงการทีวีหรือคนที่อยู่ในวงการคาเฟ่เราคิดว่าเขาคือเพื่อนเราอ่ะเป็นพี่น้องกันไม่เคยคิดจะ มีความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในอาสายสายอาชีพเดียวกัน
ถ้าเป็นเปรียบก็เหมือนชายขาเดียวกันเนี่ยไม่เอาเลย
ใช่เราคิดว่าเขาเป็นพี่น้องไอ้บอลมันบอกว่ากูเคยชอบมันกูบอกกูไม่เคยชอบมันนะ
คุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยนะเขาบอกพี่เคยชอบเขาเหรอ
ใช่ ใช่กูนึกว่ามันเป็นกระเทย
ไม่จริงพี่เคยชอบเขาจริงหรือเปล่า
ไม่เคยเขาคิดว่ามันเป็นกระเทยพยายามจะคุยกับมันอ่ะเธอเต็มเต็มไม่พอมันบอกว่าเป็นผู้ชายกูเซ็งนะแต่กูไม่อยากจะพูด
โอ้ยไม่ไม่มีเพื่อนเลย
นี่มีเพื่อน
เออใจก็อยากมีเพื่อน
แต่อยากมีเพื่อน
แค่นั้นเอง
แค่นั้น
ถ้าอรชรเนี่ย
อรชรเนี่ยอยากจะคุยอยากจะเนี่ยแต่เล่นเล่นตัวมากไม่ค่อยคุยกับเรางงมาก
ไม่เขาเขาเขาเคยบอกผมว่าเขาไม่ค่อยคุยกับใครเพราะว่าตอนเนี้ยด้วยด้วยโรคด้วยอะไรเงี้ยมันอันตรายแล้วแบบเขารักษาผิวหน้าเขาอยู่พอเขาทำหน้ามาใหม่เนี่ย
ใช่เหรอ
พี่ชอน เขา
จริงเหรอ
ใช่เขาทำฉีด baby เอ่อก็เรียกสมัยก่อนเขาเรียก baby face อะไรเขาเรียกฉีด fat ฉีดอะไรเงี้ยให้หน้าขาวใสอะไรเงี้ยเนี่ยเขาเขาบอกไม่กล้าเข้าใกล้คุณกลัวหน้าเสีย
เหรอ
เขาบอกผมอย่างนั้น
อีจอนจะแก่กว่าพี่นะแต่ทำตัวแบบมันเป็นเด็ก
คุณทัศน์เนี่ยนะ
อีทัศน์นั่นแหละ
เออ
ถ้าจะตกไปดิ้น
คุณทัศน์ก็ไม่รู้ว่าคุณเทพบุตรสุดหล่ออยู่เป็นลิเกนะเขาเขารู้ว่า
ไม่รู้ คุณท่านเขาไม่รู้ว่าฉันคือเทพบุตรสุดหล่อ
นี่ผมเป็นรายการแรกที่พี่รู้พี่พี่คือ
ไม่เคยมีใครถามและตอบคำถามว่าเทพบุตรสุดหล่อคือธงธง
นี่ลิเกโคราชสะเทือนแล้วนะ
ลิเกโคราชยังไม่รู้รู้เฉพาะในครอบครัว
นี่ลิเกโคราชรู้
อย่าให้ใครรู้อย่าแพร่งพรายเรื่องนี้
ปัจจุบันนี้พี่ธงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่จังหวัดนคร
นครราชสีมา
นครราชสีมา
ธงธงลงเรือ
ชื่อร้านอยู่ตรงไหนของโคราชพี่
หน้าวิไลครูอยู่แถวๆในบ้านเกาะ
เปิดตั้งแต่กี่โมง
อยู่ในเมืองเลย
ต้องใช้คำว่ากลางเมืองเลย
กลางเมือง
อ่ะถ้าสมมติถ้าผมไปจังหวะว่าผมขับไปกรุงเทพจะต้องผ่านโคราชอยากไปกินร้านพี่ปักหมุด
เยอะเลย
พิมพ์ว่าธงธง
ห่างตรงลงเรือ
อ่า
ห่างจากร้านนี้ประมาณเจ็ดโลอ่ะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเป็น noodle and variety food
คืออะไรบริที่ฟู้ดคืออะไร
คือมันวาไรตี้ไงมันหลากหลาย
มีทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวแต่ชื่อร้านคือ
ธงธงลงเรือ
ธงธงลงเรือ
บิงซูอร่อยมาก
อ่าใครสนใจนะหรือใครที่อยู่ที่โคราชดูคลิปเราแล้วเห็น
อาหารอร่อยทุกอย่างยกเว้นก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าชื่อธงธงลงเรือ
ลงเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ
แต่ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยหรือเปล่าไม่อร่อย
ไม่อร่อย
แต่อย่างอื่น
อร่อย
การันตีนะครับก็ไปลองไปชิมอย่างอื่นดูก่อน
ใช่
แต่ถ้าเกิดดูแล้วอย่างอื่นมันขายหมดแล้วยังเหลือก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวกัน
ที่เหลือซะ
นะ กินไป
ธงธงลงเรือติดตามด้วยนะคะ
อ่าฝากติดตามแล้วมีเพจไหมมีเพจร้านไหม
มีเพจร้านด้วยธงธงลงเรือ
เพจร้านขึ้นตรงนี้นะครับผมเล่นอ่า TikTok พี่โท
TikTok ด้วยธงธงขึ้นตรงนี้
แล้วเฟซบุ๊กล่ะ
เฟซบุ๊กขึ้นตรงนี้
ผมขี้เกียจบอกอ่ะ
คือกูไม่ค่อยรู้เรื่องมึงเปิดให้ดูซิเขียนของกูเขียนว่าอะไร
ภาษาอังกฤษ
ทงทงโมโก
เย้ท้องจ่อมเมาจ่อ
ขอบคุณพี่ธงมากๆขอบคุณประวัติดีๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องนายมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ขับรถมาจากโคราชเพื่อมาถ่ายฟรีวันนี้ให้พวกเราพร้อมกับไก่เบอร์เกอร์คิงนะครับแล้วก็
แต่ต่อไปนี้อย่าเรียกธงธงให้เรียกว่า
เทพบุตรสุดหล่อ
ขอบคุณครับ
เรื่องนี้จะไม่
ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนนะนาย
ผมยินผมผมขำรอ
เป็น รายการแรก
ผมขำรอพี่บอกว่าพี่เป็นพระเอกโอ้โหผมหลุดขำรอเลย
เทพบุตรสุดหล่อพ่อตั้งมาแล้วเนี่ยไม่โป๊กูจะอายใครเลยอะ
พี่น่าจะเป็นอารมณ์เดียวกับผมพ่อให้เป็นพระเอกลิเกพี่พี่ดูฟันผมนี่นี่ผมสภาพนี้เอา แล้วผมเป็นคน
แล้วมึงก็เป็นลูกลิเกเหรอ
ผมเป็นลิเกไปเรียนนครสวรรค์
จริงอ่ะ
จริงๆผมเรียนนครสวรรค์
พี่เคยมีผู้ชายที่อยู่คณะลิเกนครสวรรค์ที่เล่นเป็นโจ๊กเหมือนกันจีบพี่ด้วยนะ
ชื่อ
พี่ก็จำไม่ได้มาหลายปี
ลิเกคณะไพศาลเพ็ญศิลป์
ใช่ อะไรรู้ว่า
น่าจะเป็นเจี๊ยบหวานจ่อย น่าจะเป็นเจี๊ยบเพราะเขามี
เขาเคยเขาเคยจีบฉันนะ
เขาหล่อไหมล่ะ
เขาหล่อตอนนั้นน่ะ
หล่อสูงขาว
ใช่
อ่าเขามีคนเดียวถ้าในคณะไพศาลเพ็ญศิลป์แต่ตายไปแล้วนะพี่เขาเป็นมะเร็ง
อ่าเสร็จแล้วกูไม่ได้ผัวแล้ว อืม
เขาเคยจีบพี่ด้วย
เขาเราเคยแบบเหมือนจะคิดกันนะแต่ว่าพอไปเล่นด้วยกันแล้วก็ห่าง
เออ ใช่ใช่นะเจมเขาเขาชอบแบบนี้ แต่เสียชีวิตไปแล้วแต่เขาเล่นตลกฮามากพี่
ข้าขำมากเขาขำมากแต่กูก็ขำไม่น้อยกว่าเขาตอนนั้นนะเราเอาซี่
โอ้ว่าเก่งงั้นนะ
แล้วแข่งกันอะมันเป็นตัวหนึ่งกูตัวสองตัวสอง
แต่โจ๊กเนี่ยมันก็ยังไม่เท่าเทพบุตรสุดหล่อความรู้สึกผมอะโจ๊กมันคือตัวตนพี่ไง
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ธงมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปหาใครนะครับอาจจะต้องค้นหาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมทำได้นะตอนนี้เพราะว่าต้องบอกว่าตลกที่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์เนี่ย
เขาบอกทุกคนแหละ
มีเยอะพี่แต่บางคนไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
ทำไมถึงไม่พร้อม
ด้วยสภาพร่างกายแล้วด้วยการอาการป่วยของเขาแต่ละคนก็เลยไม่พร้อมมาเป็นสัมภาษณ์บางคนก็เหมือนเขาติดเตียงแล้วด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยพี่เขาเดินไม่ได้เขาก็เลยแบบไม่ไม่ไม่พร้อมแต่บางคนก็อยากจะออกก็มีแต่ถ้าเกิดผมนึกไม่ออกช่วยพิมพ์มาบอกกันจริงๆยังเหลืออีกหลายคนจริงๆอาจารย์
คือถ้าสัมภาษณ์ตลกหมดมึงก็จะเลิกทำรายการเลยเหรอ
ผมไม่จะเปลี่ยนคอนเซปต์แล้ว ผมก็จะทำเป็นทีม
ทีมอะไร
รวมทีมตลกรวมจตุรงค์มกจ๊กเนี้ย
ยาก อันอันยากแหละเพราะแต่
ผมมีให้เทปละห้าแสนผมตั้งใจไว้
ก็พรุ่งนี้คิวว่างอยู่
เมื่อกี้ยังยากอยู่เลย พูดที่ยังยากอยู่
ก็ว่างทั้งปีนะแล้วแต่แรงมาแล้วแต่
ได้อยู่นะ
หนูชื่ออะไรนะให้ติดต่อพี่มา
ยังจำชื่อเจ้าของรายการไม่ได้เลย ขอบคุณมากเลยพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากที่มาติดตามครับนายจี๊ด Channel แล้วก็ฝากกดติดตามนายจี๊ดเดอะแฟมิลี่ด้วยอย่าลืมนะครับเดี๋ยวโฟมล้างหน้าหลอกเรื่องนี้ครับ เจ แกม
เป็นชื่อโคม
เจแกมเฟอร์เชอร์โฟมครับเดี๋ยวเราจะลงขายกันในวันที่หกกุมภาพันธ์นี้แล้วฝากซื้อกันด้วยเป็นฟรีโฟมล้างหน้าของคุณรถแล้วก็บริษัทของคุณรถครับ เอฟ เอฟ เพจจริงครับฝากคุณกด subscribe แล้วก็เพจวันดีดู comedian ด้วย
เจ เอ็ม อมูเลตเลย
เจ เอ็ม อมฤตขอบคุณทุกท่านนี่เขาเป็นผู้บริหาร
คุณโน้ตเหรอ
จริง
ไหนบอกชื่อจี๊ด
ชื่อสองชื่อ
ชื่อจริงเขาชื่อรสคน รสก็เป็นภาษาอังกฤษพี่รสคน
โรสคอน
อ่าใช่เป็นชื่อภาษาอังกฤษเขาแต่ชื่อชื่อไทยที่คุณจี๊ด
คุณจี๊ด
จี๊ดน้องจี๊ดจี๊ดจานจี๊ดผมชื่อไอ้ตัวนี้จี๊ด
ชื่อเหมือนเมนูที่ร้านเลย ไก่จี๊ด
มีไก่จี๊ดที่นึง
ไก่จี๊ด
เอาละคุณผู้ชมครับใครที่อยากกินนะเมนูไก่จี๊ด
อร่อยเปรี้ยว
อร่อยเอาจะถามว่าเมนูไก่จี๊ดกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อะไรอร่อยกว่ากัน
ไก่จี๊ด
ไก่จี๊ดอร่อยกว่าแต่ชื่อนั้นคือ
ธงลงเรือ
ธงธงลงเรือไปกินกันได้นะครับอยู่ที่โคราชฝากกดติดตามพี่ธงด้วยขอบคุณพี่ธงมากๆอ่ะในคลิปหน้าไปหาใครเดี๋ยวว่างกันครับที่นี่ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ